ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนรวมทั้ง PSC ด้วยครับผม ในค่ำคืนนี้ผมจะมาพิสูจน์โรงเรียนร้างที่มีภารโรงที่เสียชีวิตในโรงเรียนร้างนี้ครับผมที่เขา เมื่อก่อนสมัยตอนผมยังเด็กๆอยู่ผมก็อาจจะมาเคยเรียนอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้เรียนแล้วประมาณ30กว่าปีแล้วนะทุกคน30-40กว่าปีแล้วไม่มีใครมา โรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนร้างนะทุกคนแล้วจะมีภารโรง ในเมื่อเขาดูแลพื้นที่ตรงนี้แล้วภารโรงก็ คือว่าเสียชีวิตในโรงเรียนที่แห่งนี้แต่ว่า หลังจากนั้นเขาก็แบบว่าปิดกิจกรรมโรงเรียนหรือว่าเขาไม่เปิดอีกเลยแล้วก็ ช่วงพักหลังๆนี้คือจะมีพวก ล่าสุดนี้ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วจะมีพวกแบบว่า ผมได้ข่าวอยู่นะคนแถวบ้านเราว่าจะมีพวกมั่วสุมอะไรกันไม่รู้นะแต่ว่าอยู่ๆเขากลับไปนี่สติหลุดเขาบอกว่าจะมี ลุงคนหนึ่งหรือว่า ตัวล่ามใหญ่เหมือนกันนะอย่างกับว่าเขาไล่จับเขาแต่พอมาถึงตัวเขาจับไม่ได้นะแล้วก็เขากลับไปนี่แบบ เขาหลอนไปเลยนะเป็นกุ้มอะ อย่างเอาพวกมั่วสุมนะทุกคนในโรงเรียนร้างเนี่ยมั่วสุมไม่ว่ามามั่วสุมอะไรผมก็ไม่รู้ผมไม่อยากจะรู้ประวัติแต่แค่ผมอยากจะมารู้ประวัตินี้คือท่านภารโรงที่ผมมาพิสูจน์กับพี่แอดคนรักธรรมชาติ Channel เนี่ยยังอยู่อีกหรือเปล่านะผมจะมาพิสูจน์ดูในค่ำคืนนี้ ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลานะผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับมิสเตอร์แฟงนะเพราะผมก็รู้สึกว่า แค่ผมเข้ามาในจุดๆโรงเรียนนี้ขนผมลุกเลยนะรู้สึกว่ากลัวเลยแล้วหูร้อนเลยทุกคน ผมไม่เคยหูร้อนอย่างนี้มาก่อนโอเคในค่ำคืนนี้ผมกับ น้องชายผมหรือว่ามิสเตอร์แฟงเนี่ยจะมาพิสูจน์กันสองคนนะ ว่าท่านภารโรงยัง ที่ตายตัวนี้จะมาเฝ้าสมบัติของในโรงเรียนเก่านี้อีกหรือเปล่าโอเคในค่ำคืนนี้เราไปพิสูจน์กันดีกว่าไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่โรงเรียนร้างนี่นะ ซึ่งเขาทุบไป นานแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็โดนทุบเรียบร้อยแล้วนะ
มาครับพี่
ผมมารอบที่แล้ว
เป็นโอ้โหโรงเรียนใหญ่เหมือนกันนะพี่
นี่นะเคยเป็นโรงเรียนมาก่อนนะทุกคนแล้วจะมีปูป้ายแล้วก็จะมี ให้กรุณาถอดรองเท้ามาก่อนนะเนี่ย แต่นี่นะทุกคน
พี่อันนี้มันน่าจะเป็นอาคารเรียนหรือเปล่า
เป็นอาคารก่อนดูดิ
การเรียน
ต้นไม้ขึ้นหมดเลยนะ ทุกคนเนี่ย
กว้างเหมือนกันนะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ ภารโรงที่เขา เสียบริเวณในโรงครัวแห่งหนึ่งนะแต่ว่าต้องเดินอีกไกลเหมือนกัน
ดูดู ใช่ครับ
ตอนที่ผมเด็กๆผมจำได้ว่าผม มาเข้าห้องน้ำตรงนี้
เหมือนมันมีเสียงอะขนลุกอะเฮ้ย
เสียงอะไร
ไม่รู้มีเสียงอะไร
เนี่ยนะทุกคน
ไม่รู้ว่าน้ำไม่ได้ใช้เป็นเวลานานแล้ว
มาเป็น
จะเหนียวแค่ไหน
สมัยผมเรียนอยู่ตรงนี้โห สะอาดมากเลยนะมาเป็นบันไดขึ้นนะ แล้วเมื่อก่อน ตรง
พี่ดูเดินไปไกลแบบพี่
ฮะ อีกพักหนึ่ง
ไม่ไกลหรอ เฮ้ย
เสียงอะไร ฮะ
มันมีเสียงเคาะอะไรเลยอะ
เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแฟงพี่มาเรียนเนี่ยจะเป็นห้องน้ำตรงเนี้ย ทุกคน สมัยก่อนเป็นห้องน้ำนะ
ตรงไหนพี่ที่พี่บอกเป็นห้องน้ำอะ
เนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้โดน ทุบทิ้งหมดเลยนะ
โอ้
เขาบอกว่าจะมี พวกเด็กมาเข้าห้องน้ำแล้ว ตอน พี่น่าจะจบแล้ว เขาเลยต้องปิดทิ้งเลยต้องทุบทิ้งหมดนะเนี่ยห้องน้ำ เนี่ยจะมีชักโครกอยู่นะ
ล้างจริงอะพี่ ล้างจริงเพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่ต้นไม้
เฮ้ย เสียง มันเป็นโรงครัว
เฮ้ยพี่นู่นป่ะโรงครัวป่ะ
โรงครัวที่ภารโรงเขามาดูแลอยู่ไว้
ใช่ป่ะ
นู่น
เขาจ้างคนมาเฝ้าหรือเปล่าพี่
ไม่มีใครมานานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่แล้วใครนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
เอ้ย
เห็นป่ะ เฮ้ยมีคนมาขโมยของหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่มี
นั่นนั่นน่ะ
เร็วเร็ว ไม่ดูว่าใครวะ
เฮ้ยพี่
ทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่มันเดินอยู่นู่น
ไหนนะ
นู่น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  นู่น
ทุกคนนู่นนู่น
นู่น นู่น
สวัสดีครับ ลุงถ้าผมมารบกวนหรือว่าอะไรก็ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ใช่พวกวัยรุ่นที่จะมามั่วสุมนะแค่ผมมาถ่าย YouTube เฉยๆนะครับผม แค่มาพิสูจน์ดูว่าอุ้ย ไปลงไปดู
ดูใกล้ดิ
ไปดู
พี่อ้อมไปทางนู้นที่ผมลองอ้อมทางนี้เผื่อว่ามันเป็นคนพวกมาขโมยของ สวัสดีครับพี่ พี่มาทำอะไรแถวเนี้ย
ทุกคนเจอไหม
พี่ มันโผล่หัวด้วยพี่ดู
นั่นแหละภารโรงคนนี้แหละที่พี่มาเจอรอบที่แล้ว
อ๋อที่พี่มาเจอรอบแรกคือคนนี้
ผ่านมา 4-5 เดือนแล้ว 4-5 เดือนนู่นนู่นนู่น
มาถึงปุ๊บก็เจอนี่เลยนะ
แสดงว่า พวกเด็กที่มามั่วสุมเนี่ยจะอาจจะมาขโมยของใน ของตรงนี้หรือเปล่า
โอ้โหดูสถานที่ดิมันก็น่ามามั่วสุมอยู่แหละเพราะมันเรียบสวยเลยอ่ะ มันเป็นที่นอนพักได้เลยสำหรับคนมั่วสุมเลยนะ
นู่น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 แฟง
นี่ผมเจอแล้วพี่ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมทางนี้
มัน เดินไปไหนวะ ลุงครับ ไปไหนวะ หุย เสียงอะไรข้างล่างอะ
พี่ลองมาตรงนี้ที่ชัดมากอ่ะ
ชัดไหม
นี่ นี่เห็นปะ ชัดมาก
เออเว้ย เจอละเจอละเจอละ ลุง
แต่มันมีเงาเนี่ยดิ
นะ
เห็นเงาไหม
ไม่เจอเงาดู
เนี่ยเงา
ไม่เจอวะ
พวกมาขโมยของพวก
มันไม่ใช่วะ พี่ดูแล้วไม่มีเงานะ ดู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 
มันโผล่หน้าโผล่ตาด้วย ไม่ใช่มันมาขโมยของนะ
ลุง ลุงครับ เสียงอะไรวะ ไปลองไปดูหน่อยดิ ว่าอาจจะมาขโมยของบริเวณนี้หรือเปล่าทุกคน
ใช่ใช่ นู่นมันเดินไปนู่นละ นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคน
ทุกคนผมจะวิ่ง ตามไปดูนะนี่ ลุงครับลุง ลุง
พี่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 มันเดินทางนี้
อุ๊ย ไหน
นี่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 
ที่ไหน
นี่นี่ นี่เดินทางนี้
ไหนวะ
นี่จริงๆ
ฮะ ไปไหนแล้ว
ผมเดินมาทางนี้
ทางไหน
ทางนี้แหละตรงที่เดินไปนั่นแหละ
เอา
เฮ้ย
ลุงครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะหายอ่ะ
โอ้ยเสียงข้างหลังนู่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
อะไรวะ
เสียงมากากันอีกเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยว
มันมีอะไรฟ้ามือ
เสียงบริเวณนี้วะ
ดังใกล้ๆเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ใครเดินวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงคนวิ่ง
มันอยู่ ข้างหลังนี้ป่ะ
เสียงคนวิ่ง
เสียงเนี้ยหลังเนี้ยดักดิดักดิ
พี่
ข้างหลังเนี้ยดักดิ
มันมีคนวิ่ง
ข้างหลังเนี้ยหลังตู้เนี่ย
อะไร มันมีคนวิ่ง
เสียงเหมือนกับวิ่งเข้ามาแอบเนี่ย
เดี๋ยวเปล่า
อยู่ในถังหรือเปล่าวะ
พี่ลองดูในถังดิ เผื่อแม่งไอ้พวกนี้มันแอบในถัง มีไหมปะ เฮ้ย ไม่มี
ไม่มีวะอ๋อเสียงแค่มือ
เฮ้ย
ทุกคนกล้องอาจจะมืดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ รู้สึกว่าทำไมกล้องมืดวะ เฮ้ย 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 อยู่บนกล้วยดิ้นเองเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรพี่
บนกล้วยมันดิ้นเองวะ
ไหน
เนี่ย เจอไหม
ลมพัดหรือเปล่า
ใช่เหรอ ลุงครับ ผมไม่ได้มารบกวนนะครับ
ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะ ถ้าเป็นลุงคนเมื่อกี้ คืนนี้ผมเนี่ยกับพี่ดูเนี่ยมาดีนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลักขโมยหรือว่ามาทำอะไรไม่ดีนะ ผมแค่อยากจะมาพิสูจน์
ฮู้ฮู้ฮู้
เหมือนมีคนเดิน แค่อยากจะมาพิสูจน์ว่า ดวงวิญญาณลุงยังเฝ้าอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่มัน เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ แต่เข้าของ เฮ้ย
หุยหุย
พี่ต้นไม้หักว่ะ นี่ต้นไม้มันก็หักเองป่ะ
ใช่เหรอ
พี่ลองอ้อมไปทางนู้นดิ เดี๋ยวผมจะลองอ้อมมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เจอแล้วเจอแล้วไอ้ลุงคนนั้นนู่นนู่นนู่น อยู่ไกลมากเลย
ไหน
เอาหายแวบเลยวะหายแวบเลย
ไหน
อ๋อนู่นนู่นนู่น ลองไปดักฝั่งนู้นดักดัก
นี่ นี่
ดักดัก
มาแล้วเฮ้ย
ดักดิ
เนี่ยไปดู
หืม
นั่งตรงนี้
ไหน
นี่ มานี่แล้ว
ไหน
เอายัง
ไหนมันอยู่ฝั่งไหน แฟง
เมื่อกี้
อยู่ฝั่งไหน
เมื่อกี้เสียงมาข้างหลังผมนี่แหละ เมื่อกี้ตัวมันอยู่ตรงนี้พี่
เอา
มันเดินไปทางนั้นแหละ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงข้างล่างมึงวะ เสียงข้างล่างวะแฟง เสียง อุ้ย เสียงนู่นวะ ท่านลุงครับ แค่พวกผมมาพิสูจน์นะ เพราะผมไม่ได้คิดว่าจะมาทำร้ายหรือว่ามาขโมยข้าวของเด้อ นะครับคืนนี้แค่ผมจะมาพิสูจน์ดู หุยหุย หุย
เดินไป คนละฝั่งเลยคนละฝั่งเดี๋ยวพี่เดินฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเดินฝั่งนี้ เมื่อกี้เดินไปตรงนู้นหายเลย
ไหนวะ
คนผมว่านะ อาจจะมีการขโมยของก็ได้นะที่แบบเนี้ยดูไม่ถูกโอ้ยพี่ นี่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 
อะไร
นี่นี่
อะไร
มัน นั่งอยู่ข้างหลังนี่
ไหนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นยัง
เจอแล้ว ลุงครับ เฮ้ยเสียงอะไรข้างหลังวะ ทุกคนเสียงข้างหลังเราไม่ต้องสนใจ สนใจดูนี่ก่อน หรือว่าจะเป็นคนที่มาขโมยของบ่ไม่รู้นะ
พี่ผมว่าน่าจะเป็นคนมาขโมยของนะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมดูทรงแล้วโพกหน้าโพกตาแบบเนี้ย น่ะ แสดงว่ามันเจอ เราแน่ๆ
หุยหุย
มันถึงหลบอ่ะ
หุยหุย
ใช่ทุกคน
หุยหุย
นี่มันชอบมาขโมยพวกของนะ
ทุกคน
อย่างต้องการใกล้ๆนี้นะครับทุกคนดูที่มันกำมือมันเนี่ยไม่รู้มันถืออะไรด้วย อย่าง พี่จะมาเอาอะไรของในนี้หรือเปล่า ของในนี้เขาห้ามเอาไปนะ
เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ
ที่มือมันตรงเอวมันนะเหมือนมันถือมีดด้วยนะผมเห็นอะ
เอ็งเป็นใคร เอ็งมาทำอะไรในโรงเรียนร้างเนี่ยดึกๆเนี่ย
ผมว่าน่าจะไอ้พวกมาขโมยของมากกว่ามั้งพี่
คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับ
เราลองถามมันดิ
ว่าไม่ใช่ผีแล้ววะน่าจะเป็นคนแน่ๆเลยวะ
จริงผมว่าไม่น่าใช่ผีน่าจะคนมาขโมยของนี่แหละ
เฮ้ย
พี่ฟังไทยออกเปล่า
ทุกคนเห็นกันจ่าไหม
พี่ลองพูดภาษากะเหรี่ยงดิ
นี่มาเมื่อไหร่เพอี ฮะ
ผมอยากจะเห็นหน้ามันเหลือเกิน ถ้าพี่มาขโมยของอ่ะ พี่บอกนะ ให้โอกาสนะผมกับพี่ดูให้โอกาสนะพี่กลับไปได้เลยพี่ ผมจะไม่บอกใครทั้งนั้น แต่ถ้าพี่ไม่กลับหรือว่าพี่ยังดึงดันจะอยู่ แถวนี้เนี่ยผมแจ้งนะผมบอกก่อน ทำมาหากินดิพี่ถ้ามีมือมีตีนก็ เราอย่ามาลักขโมยกันแบบนี้
มาพอกหน้าพอกตามันปะนะวะ
นะพี่นะ ถ้าพี่ฟังไทยออกนะ อย่ามาลักขโมยพี่ ทำมาหากินได้แข่งขายังดีอยู่เลย หรือถ้าพี่ฟังภาษาไทยไม่ออกก็ ผมจะพูดเป็นภาษากะเหรี่ยง
ผมไม่ชอบนะ ความจริงเป็นความจริงนะ ผมชอบไอ้พวกที่พูดแล้วไม่ฟัง ไม่ว่าเป็นผีเป็นอะไร
ถ้าพูดไม่ฟังเนี่ยผมกับพี่ดู
เฮ้ย เฮ้ย
ลุยเลยนะ ผมบอกก่อน
เฮ้ย
ผมให้โอกาสแล้วนะ
เฮ้ย มันหนีเว้ย
ผมให้โอกาสแล้วนะ
ไม่จะ
ผมบอกก่อน พี่มาคนเดียว ผมมาสองคนนะ พี่มีมีด ผมมีไม้เอาดิ พี่เอาไงผมก็เอางั้นอ่ะ
ทุกคนผมจะ
บอกก่อน
โยนใส่มัน โดนเว้ยโดนเว้ยโดนขาเว้ย
โดนขาไหมโดนขาไหม พี่แต่ตรงเอวมันมีมีดอยู่นะผมเห็น อย่าเข้าไปใกล้นะ
เสียงอะไรข้างล่างวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ส่องดูข้างล่างด้วย
ข้างล่างมันก็ดังกุกกุกกุก
เผื่อมันมีพรรคพวกนะ
แสดงว่ามันไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่าวะ
เอาเฮ้ยมันไปไหนวะ
นั่นดิเดินระวังหน้าระวังหลังชิบหาย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย อะไรพี่
ไม่รู้อ่ะ
แสดงว่ามันแอบแล้วเฮียเนี่ย อุ้ยขออภัยด้วยนะทุกคน ถ้าใช้คำหยาบนะครับ
เสียงนะ
เฮ้ย
เสียงนี่วะ เสียงนี่เสียง
เฮ้ยพาอยู่ดีๆมันดิ้นเองอะ
อะไร
ไม่ใช่แม่งผีพาลงมาแจมด้วยนะ
นั่น
เดินไปดูปะ
ฮะ
เนี่ย ทุกคนครับมันแอบในหญ้าแบบเนี้ย ผมบอก
เฮ้ย มันย้ายกลับมานี่ได้หรือไงวะดู ใช่ไหม
ไหน
ใต้ต้นไม้นั่นน่ะขาวๆอ่ะ ใช่ไหมนั่น
เฮ้ย
นั่น
หน้าขาวซีดเหรอ
ขาวซีป่ะ ดู ทุกคนเห็นไหม
น่ะ ใช่หน้าปะวะ ไม่ใช่พี่ น่าจะเป็นโขดหิน
ไม่ใช่นู่นนะนู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหน
นู่นน่ะต้นขนุนนู่นน่ะ นู่นน่ะนั่น
เออ
เจอไหม
พรรคพวกมันแน่นอน
นู่นเจอไหม
ใช่
นั่นเฮ้ยมาเอาหินเฟี้ยง เฮ้ย
พวกมันแน่พี่
ไอ้สัส
ใช่แน่นอนจัดการแม่งไอ้คนนี้ก่อนเลย จัดการแม่งก่อนเลยพี่ ไหนพี่ไหนวะ ไหนวะเฮ้ย
ไหนวะ
หินหิน หิน
พวกมึงจะมาขโมยของเหรอเฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
ต่อให้โรงเรียนร้างก็จริงนะอย่ามาทำนิสัยมาขโมยของอย่างนี้ไม่ชอบนะ
ใช่แล้วมันไม่ได้มาคนเดียวนี่หว่า ผมว่ามันน่าจะมาขโมยของ ไอ้พวกเนี้ย ดูดิของมันเพียบเลย
เดี๋ยวมันดูของก่อนเผื่อมันจะมาขโมยของ
ทุกคนนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะ การที่เราขโมยของเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วย
ทุกคน ของมีค่าเยอะนะ เขาอาจจะมาขโมยของด้วยแต่ว่า
ผิดกฎหมาย
มันมีกุญแจล็อกนะไม่ใช่ดอกเดียวนะ
ตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมนะครับ เพราะฉะนั้น
ทุกคน น่าจะเป็นรอยงัดว่ะ
น้อง ใครที่ดูคลิปผม
น่าจะเป็นรอยงัดเนี่ย
อย่าทำเป็นตัวอย่าง
แต่ว่าดีนะยังมีตัวหนึ่ง
การลักขโมยของคนอื่นเนี่ยมันไม่ดีนะ
หรือว่า พวกที่เล่น ขู่เล่นของวะดู เนี่ยรอยมันงัดได้ตัวหนึ่งนะแต่ตัวหนึ่งงัดไม่ได้เนี่ย
มันงัดได้ตัวหนึ่งนะดูทรัพย์สินดิ เชียบเลย มีพวกหม้อมีพวก อะไรเต็มเลยนี่หวะ กระทงกระทะ ดูดิ ฝั่งนี้ก็เป็นพวก อะไรวะพี่พวกหม้อพวกจานเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย พวกจานพวกอะไรนะ เพียบเลย
เขาจะมาขโมยของหรือเปล่าทุกคน ดีนะเพราะผมมาก่อนนะ แม้นั้นอาจจะทุบเพราะมาห่างจากหมู่บ้านไกลมากเลยนะ
จริงห่างจากหมู่บ้านโคตรไกลเลยทุกคน
แต่ก็ไม่เป็นไรให้ทุกแก่ท่านยอมนั้นถึงเข้าตัวนะเขาจะขโมยผมก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย
เสียงอะไร
ผมว่ามันจะเอาของให้ได้อะ ผมบอกเลยนะ ถ้าพวกพี่ได้ยินเสียงผมนะไม่รู้ว่าพี่แอบอยู่ตรงไหนอะ ผมไม่รู้หรอก แต่ถ้าพี่มาขโมยของเขา แล้วผมได้ข่าวว่าของหาย ถ้ามีการแจ้งเกิดขึ้นนะผมบอกแล้ว ว่า พวกพี่ต้องรับผิดชอบ ผมไม่รู้ว่าพี่มากันกี่คนนะครับ
แล้วเรารู้จักเขาไหมล่ะ
เราไม่รู้เนี่ยดิ มันแพกหน้าแพกตา
ให้เขารับผิดชอบเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นใครหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ผมรู้จักหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นไอเด็กกลุ่มนั้นหรือเปล่าที่บอกว่าไม่มากับผมนะ แล้วก็แอบมา
ใช่
เพื่อที่จะเอาของมานะไอ้น้องถ้าเป็นพวกเองนะ พี่บอกก่อนเลยนะ อย่ามาทำแบบนี้
ออกมาเลย
ออกมาหาพี่กับพี่ดูก็ได้ อย่ามาทำแบบนี้นะการขโมยของอ่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ รู้ที่ไหนอายที่นั่นมีลูกมีหลานก็อายนะเขาล้อชื่อ
ถ้าหนูทำตัวนี้ พี่จะเสร็จเคาะจะลงกระถาแบบว่าให้ โดนพวกพี่หลอกหลอนเลยนะ จะให้พี่ไปหักคอเลยเอาไหม
ไอ้พวกเนี้ยพี่มันเฮ้ย มันเล่นไอ้พวกเนี้ยมันไม่กลัวหรอกไอ้พวกเนี้ย
ไม่รู้ว่ามันจะเล่นอะไรไม่รู้
ผีเผลอมันไม่กลัวหรอก เนี่ยมันเห็นปะมีพวก กล่องยุงกล่องยาอะไรไม่รู้เนี่ย
กองยาอะไรวะ
ไม่รู้เนี่ย ดูดิ
เฮ้ย
มีเสียงคนวิ่ง
ใครวิ่งวะ
ใช่แล้วแหละ ว่าพวกมันน่าจะเป็นภารโรง
แสดงว่ามันน่าจะหนีกลับน่าจะหนีละ
มันน่าจะหนีกลับ คนดูดิโอ้โหดูเพื่อนมาทำของเขาแตกอีก
ทำอะไร
นี่
กูแก้ว
แตก ดูดิ มีกระทงกระทะนี่ทุกคน ไอ้พวกกระทะพวกเนี้ยถ้าคนที่ลักขโมยเนี่ย สามารถเอาไปขายได้นะเนี่ยดูดิพวกหัวคุงหัวแก๊สเนี่ย เห็นปะ ของมีค่าทั้งนั้นเลยนะครับดูดิ ของมีค่าทั้งนั้นเลย
ทุกคนผมจะพิสูจน์ดูนะ ผมว่าไม่ใช่พลงน่าจะไปเกิดใหม่แล้ว
พวกคุงพวกแก๊สเนี่ยเก่าๆเนี่ย
แล้วโทรศัพท์ทุกคนอยู่ๆมัวขึ้นมาเฉย
เอ้ยพี่
ฮะ
ในอ่างมันมีปลาตัวหนึ่งวะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย แสดงว่าน่าจะเป็นไอ้พวกขโมยอ่ะ มันมาอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ หุย
ดูดูทุกคนสถานที่ ไม่ล้างไม่อะไรเลยวะ แต่ว่าข้างบนนู้นมันล้างอ่ะอันนี้มันเป็นส่วนในครัว เสียงอะไรวะ ถ้าเป็นพวกเองอ่ะกลับเถอะ หรือไม่ก็ออกมาหาพี่กับพี่ดูก็ได้พี่ไม่ถ่ายกล้องก็ได้
ว่าพวกมันน่าจะหนีกลับเลยวะ
ถ้าได้ยินนะพี่กับพี่ดูไม่ถ่ายวิดีโอก็ได้แต่ว่าให้พวกเองอ่ะเดินมาบอก เดี๋ยวพี่กับพี่ดูตัดออก แต่ถ้าไม่ใช่พวกเองนี่ ถ้าเป็นคนอื่นนี่บอกกันเลยนะครับถ้าจับตัวได้นี่ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะทุกคน ลักขโมยแบบเนี้ย ทรัพย์สินเนี่ย
ทุกคนครับในค่ำคืนนี้
เหมือนผมจะได้ยินเสียงมันเดินว่ะพี่
ทุกคนในค่ำคืนนี้ผมมาพิสูจน์กะว่าจะมาพิสูจน์ภารโรงที่เสียชีวิตในโรงเรียนร้างแห่งนี้แต่กลับมาเจอคนลักขโมยของไม่รู้ว่าเขาจะมาขโมยอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ผม จะไม่เจอหน้าหรือ ไม่เจอหน้าหรือว่าไม่เจอแบบว่าไม่เห็นหน้าจะอะไรอย่างกับเขาใช้หลายปีนะ
มันโพกหัวไง
เพราะหัวนะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะรู้เห็นเรื่องนี้กับเขาเพราะว่าเขาอาจจะไปทำร้ายครอบครัวผมก็ได้ผมก็ไม่รู้
ใช่
อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนี้ผมก็ต้องป้องกันตัวผมก็จะไม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้นะแต่ว่าผมถามว่าต้องไปแจ้งความไหมผมก็ไม่กล้าแจ้งนะทุกคนเพราะผมกลัวว่า อยู่ๆผมมา ไปทำ YouTube ที่อื่นเนี่ยเพื่อเขาอาจจะมาทำร้ายลูกผมหรือว่าเมียผมก็ได้ผมก็เป็นห่วงลูกเมียนะในค่ำคืนนี้ผมแค่ มาพิสูจน์ ท่านภารโรงนะแต่ว่าไม่ได้เจอท่านภารโรงที่เสียชีวิตบริเวณนี้แต่กลับมาเจอ
คนขโมยของเนี่ยดิ
คนขโมยของหรือเปล่าผมก็ไม่ได้มติว่าจะมาขโมยของหรือว่ามามั่วสุมบริเวณนี้นะ ที่ผม มาพิสูจน์คืนนี้คือแค่มาพิสูจน์ ท่านภารโรงนะกลับมาเจอสิ่งแบบว่าไม่นึกไม่ฝันมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้
อืม
ในค่ำคืนนี้ทุกคนผมก็หมดอารมณ์ที่จะทำ YouTube ต่อแล้วผมกะว่าจะมาพิสูจน์ ท่านภารโรงที่มาเฝ้าโรงเรียนนี่นะแต่ตอนนี้ผมก็แบบว่า
จริง
รู้สึกผมไม่กลัวนะผมก็แบบโมโหเหมือนกันมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้
โมโหมากเจอคนขโมยของแบบเนี้ย
ในค่ำคืนนี้ทุกคนผมก็ต้องขอลาพี่ๆป้านะและก็รวมทั้งพี่ SC ทุกคนรวมทั้งเพื่อนผมนะแม้ว่า ผมจะทำอะไรดีหรือไม่ดีผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะแอบฟังเราหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ในค่ำคืนนี้ถ้าผมทำอะไรผิดไป ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะแต่ว่า ผมเตือนเขาด้วยความหวังดีนะทุกคน
ใช่
เพราะว่าเราก็เป็นรุ่นใหญ่นะ
พวกเราเตือน พวกเราก็เตือนด้วยความหวังดี
ในค่ำคืนนี้ ผมก็ต้องขอลาพี่ๆทุกคนกันนะในค่ำคืนนี้ผมต้องขอโทษนะที่ว่าผมจะมาทำรายการเกี่ยวกับ ท่านภารโรง แต่บังเอิญว่ามาเจอเหตุการณ์นี้ผมก็ต้องขอลาพี่ๆทุกคนก่อนนะผมก็ ไม่อยากจะ รู้เห็นแบบอย่างนู้นอย่างนี้นะในค่ำคืนนี้ผมต้องลาก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ
ใช่ ก็ ทุกคนครับเดี๋ยวผม